สวัสดีครับ ก็มาต่อที่มุมมองทางเทคนิคนะครับ วันนี้เราเริ่มด้วย Market Breadth แล้วกันนะครับ แต่ก็จริงไม่ได้มีอะไรหรอกนะครับ ก็คืออยากให้เห็นเฉยๆว่าช่วงนี้ตลาดมัน sideway แล้วก็ Market Breadth เนี่ยมันก็ sideway เหมือนกันนะครับ ก็คือ New High New Low เนี่ยมันก็ วิ่งออกข้างนะครับ แต่ก็ยังโชคดีที่ว่า New High เนี่ยก็ยังเยอะกว่า New Low อยู่นะอันนี้คือภาพใหญ่ของตัว Market Breadth ก็จะเห็นว่าไม่ได้มีอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงไปเท่าไหร่นะครับ ก็มาที่ภาพย่อยนะครับสำหรับภาพย่อยเนี่ยก็ในกราฟราย สามสิบ นาทีเนี่ย ช่วงนี้นะครับก็จะเห็นว่าเราก็เน้นกับ pattern ของสามเหลี่ยมนะครับ อย่างวันพุธที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเราก็จะตีเป็นสามเหลี่ยมรูปแบบนี้เป็น symmetrical triangle นะครับว่าเราคุยกันว่าถ้าเกิดเบรกด้านบนเนี่ยโอเควันพุธเนี่ยก็เป็นจังหวะในการเล่นเก็งกำไรแหละแต่ถ้าเกิดมันหลุดลงมาด้านล่างเนี่ยก็เบาไว้บอกก็ระวังระวังหน่อยเพราะว่ามันก็คงไม่ได้มีการเร่งตัวขึ้นนะเพราะว่ามันเป็นการเบรกฝั่งลงมันก็เลยแบบ ซึมๆตลอดตอนช่วงวันพุธที่ผ่านมานะครับ วันนี้เราก็มาเป็นสามเหลี่ยมอีกแล้วแต่ว่าสามเหลี่ยมเนี่ยมันเปลี่ยนรูปแบบนะครับ วันนี้จะเป็นลักษณะของ descending นะครับจาก symmetrical เนี่ยเป็น descending นะครับอ่ะคีย์สำคัญก็เหมือนเดิมแหละเวลาเป็นสามเหลี่ยมในกราฟรายสามสิบนาทีเนี่ยมันจะเป็นจุดที่บอกเราว่า ตอนไหนควรเล่นตอนไหนไม่ควรเล่นนะครับคือถ้าเบรกด้านบนเนี่ยมันก็เป็นจังหวะที่เราเนี่ยควรกลับมาเล่นนะครับก็คือทะลุผ่าน หนึ่งหนึ่งหนึ่งเจ็ด ขึ้นไปได้เนี่ยจะเปิด upside ไปแถวประมาณหนึ่งหนึ่งสองเจ็ดนะครับแต่ถ้าเกิดมันหลุดเนี่ยต่ำกว่าหนึ่งศูนย์เจ็ดเนี่ยแปลว่าวันนั้นเนี่ยเล่นยากแล้วแหละนะครับมันก็มีโอกาสถอยลงมา test ที่ประมาณ หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ นะครับสำหรับภาพ Set Index ก็คือวันนี้รอดู pattern สามเหลี่ยมแหละว่ามันจะเบรกเลือกฝั่งไหน ถัดมาก็เป็นภาพของ Set ห้าสิบ Future นะครับสำหรับ Future เนี่ยก็วิเคราะห์ด้วยลักษณะแบบเดียวกันเลยนะครับก็คือตอนวันพุธเนี่ยก็เป็น pattern อ่า symmetrical นะครับก็คือ key สำคัญนะใครใครเล่น day trade เนี่ยก็คือหลุดฝั่งไหนก็เล่นฝั่งนั้นนะครับวัน วันพุธก็คือหลุดด้านล่างนะครับต่ำกว่าเจ็ดหนึ่งเจ็ดนะครับก็ปรับตัวลงนะครับก็ลงมาแถวประมาณสักเจ็ดหนึ่งสองก็เห็นว่า กรอบมันแคบนะช่วงที่ผ่านมาเนี่ยจะเห็นว่าการวิ่งเนี่ยมันแค่ไม่ถึงสิบจุดนะครับในในวันนะครับ ตอนนี้นะครับ pattern มันก็จะเปลี่ยนไปนะครับจากเดิมเนี่ยมันเป็น มันเป็น symmetrical แล้วก็ break ลงนะครับอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของ descending นะครับเป็น descending triangle เราก็รอการเบรกแหละถ้าใครจะเล่น day trade จบในวันเนี่ยก็เหมือนเดิมนะครับก็คือว่าถ้าเกิดทะลุผ่านด้านบนเนี่ยเจ็ดหนึ่งเจ็ดขึ้นไปเนี่ยก็เป็นจังหวะ follow buy เป้าหมายก็ประมาณช่วงแถวประมาณใกล้ๆเจ็ดสองห้าตรงนั้นแหละนะครับแต่ถ้าเกิดหลุดนะครับต่ำกว่าเจ็ดหนึ่งสองหรือเจ็ดหนึ่งหนึ่งอันนี้จะเป็นสัญญาณลบนะครับเป็นสัญญาณลบก็ ทำให้วันนี้อาจจะเป็นภาพของการปรับตัวลง ซึ่งไอการปรับตัวลงของตัว future เนี่ย ไอสัญญาณลบเนี่ยสมมติถ้าหลุดเจ็ดหนึ่งหนึ่งนะครับมันก็จะมี เอส เอ็ม เอ สองร้อยเนี่ยเจ็ดศูนย์แปดรออีกแนวหนึ่งแต่ถ้าเกิดหลุดตรงนั้นไปเนี่ยอาจจะเห็นการกลับลงไปตั้งฐานที่ประมาณเจ็ดร้อยนะครับ คือถ้ามันลงไปลึกก็มีข้อดีอย่างหนึ่งแหละนะครับก็คือว่าไอโซน trading เนี่ย ไอไม้สามเนี่ยเราขายไปแล้วนะครับเราขายทำกำไรยี่สิบกว่าจุดถ้าเกิดมันเบรกสามเหลี่ยมฝั่งลงแล้วมันลงมาเจ็ดที่เจ็ดร้อยอีกทีนึงเนี่ยเราจะได้ซื้อตัวของไม้สามเนี่ยคืนมานะครับ อันนี้ก็เป็นภาพโดยรวมนะครับสำหรับตัวของ เซ็ต ห้าสิบ Future นะครับก็คือเล่นกับ pattern สามเหลี่ยมนั่นเองนะครับ ถัดมาก็มาที่ตัวของราคาทองคำนะครับสำหรับทองคำเนี่ยก็ปรับตัว ขึ้นมานะครับแต่ภาพใหญ่เราก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ในตัวของราคาทองคำนะครับตอน เราคุยกันไปช่วงต้นสัปดาห์นะครับว่าสิ่งที่เรากังวลเนี่ยก็คือ เอ็ม เอ ซี ดี ว่า มันเนี่ยลงมาต่ำกว่าระดับศูนย์ละนะครับก็คือโมเมนตัมมันพลิกมาเป็นเชิงลบละ คือก่อนหน้านี้เนี่ยทองคำเนี่ยที่ปีนี้วิ่งได้แรงมาทั้งปีเนี่ยมันเกิดตอน เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยพลิกมาเป็นเชิงบวกนะครับตอนนั้นมันแถวประมาณ สองพันหกร้อย สองพันเจ็ดร้อย มันก็พุ่งขึ้นแบบต่อเนื่องเลยตอนนี้จะเห็นว่าโมเมนตัมพลิกมาเป็นเชิงลบละนะครับ key สำคัญอีกจุดหนึ่งเนี่ยนะครับคือนอกจากดู indicator เนี่ยเราก็ต้องดูพวกเรื่องของ chart pattern เนี่ยเป็นตัวประกอบด้วยนะครับคือการวิเคราะห์เนี่ยถ้าเกิดมันมีหลายสัญญาณเนี่ยเกิดขึ้นพร้อมๆกันเนี่ยมันก็ดีกว่าการเกิดแค่สัญญาณเดียวอยู่ละนะครับอย่างทองคำในรอบที่แล้วเนี่ยตอนช่วงต้นปีเนี่ย ที่ขึ้นมาแรงๆเลยเนี่ยคือนอกจาก เอ็ม เอ ซี ดี มันจะเป็นแดนบวกแล้วเนี่ยนะครับตัวของ ราคาเนี่ย confirm ด้วยก็คือ break สามเหลี่ยม descending เนี่ยขึ้นมานะครับอันนี้จุด confirm เลยก็คือ เอ็ม เอ ซี ดี เป็นบวกก่อนแล้วราคาเนี่ยค่อยเบรกขึ้นมาตามนะครับแล้วตอนนี้เป็นยังไงนะครับตอนนี้เนี่ย เราเห็น เอ็ม เอ ซี ดี เป็นลบละแต่ pattern เนี่ยยังไม่ได้ confirm เต็มที่นะครับเพราะว่าตัวของ pattern เนี่ยมันก็จะเป็น pattern สามเหลี่ยมเหมือนกันก็คือ pattern ลักษณะของ อ่าอันจะเป็นตัวของ ascending triangle นะครับแต่ key สำคัญที่เราต้องระวังเนี่ยคือการหลุด up trend นะครับก็แถวประมาณช่วง สามพันสามร้อย นะครับถ้าเกิดหลุด สามพันสามร้อย ลงมาเนี่ยอันเนี้ยจะเป็นภาพ confirm เชิงลบเลยคือ indicator เป็นลบไปเรียบร้อยละถ้าราคาหลุดด้วยก็ confirm เลยนะครับ โอเคที่ราคาน้ำมันต่อนะครับน้ำมันก็คงไม่ได้มีอะไรให้คุยมากเพราะว่าก็แกว่งตามกรอบเดิมนะครับก็เส้น เอส เอ็ม เอ สองร้อย ก็คือแนวต้านนะครับแนวรับก็แถวประมาณ หกสิบสี่จุด ห้า ไปดูค่าเงินกันดีกว่านะว่าค่าเงินมันมีอะไร เปลี่ยนแปลงบ้างไหมนะครับ ค่าเงินบาทก็ ทรงๆนะครับก็ไม่ได้ไปไหนนะครับอ่อนค่าแข็งค่าสลับไปมานะครับมาดูค่าเงินยูโรดีกว่าโอเคสำหรับตัวของค่าเงินยูโรเนี่ยสัปดาห์นี้นะครับอาจจะเปลี่ยนมาเล่นในตัวของฝั่ง long มากขึ้นนะครับเพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมัน มันชนกรอบบนนะครับเนี่ยมันเป็นกรอบบนของ uptrend channel เนี่ย เราก็เลยต้องเล่นฝั่ง short ไปในตัวของค่าเงิน ยูโรนะครับแต่ตอนนี้มันลงมาที่กรอบล่างนะครับเราก็ต้องมาโฟกัสในฝั่ง long มากขึ้นและตรงนี้ก็คือแนวรับของเส้น เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ นั่นเองนะถ้ายืนได้ก็ยังเป็น sideway up ขึ้นต่อสำหรับค่าเงินยูโรดอลลาร์ ส่วนค่าเงินเยนนะครับยังไม่มีอะไรให้เล่นเหมือนเดิมเพราะว่าอันนี้ sideway ในกรอบแบบ กว้างเลยนะครับก็ยังไม่ได้มีการทะลุหรือว่ามีการเลือกทิศทางเกิดขึ้นก็เน้นรอต่อไปก่อนสำหรับ ยู เอส ดี เจ พี วาย โอเคเราไปต่อกันที่ภาพของ Sector Rotation นะครับสำหรับ Sector Rotation เนี่ยไอ้กลุ่ม Commerce เนี่ยนะครับเป็นกลุ่มที่รอจะเข้าตัว Leading แต่ว่า วันพุธที่ผ่านมาก็ยังไม่เข้านะครับคือปกติเนี่ยเวลามันมาจ่อตรงนี้แล้วเนี่ยนะครับส่วนใหญ่ถ้าเกิดวิ่งตามปกติจะวิ่งไปทางขวานะครับแต่ตัว Commerce เนี่ยไอ้วันพุธเนี่ยวิ่งลงนะครับมันก็เลยยังไม่ได้เข้าตัวของ leading zone เท่าไหร่นะครับ สำหรับกลุ่มที่มันอยู่ lagging เราเริ่มฟื้นขึ้นมาเนี่ยเราจะเห็นว่ามีกลุ่ม Food and Beverage นะครับแล้วก็กลุ่มของ Construction Service นะครับที่ออกจากโซน lagging ขึ้นมานะครับ อันนี้แหละนะครับก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมวันนี้เดี๋ยวเราจะเลือกตัวหุ้นของ รับเหมามาหนึ่งตัวเพราะว่า Construction Service เนี่ยออกจาก lagging มาที่โซน improving แล้วนะครับ โอเคหุ้นแนะนำในกลุ่มรับเหมาของเราเนี่ยก็คือตัวของ CK นั่นเองนะครับก็คือตัวของ CK นั่นเอง สำหรับตัวของ CK นะครับ เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยมันก็มีการตัดขึ้นเหนือเส้น Signal แหละนะครับอ่าเราก็มาคุยกันเรื่องของ candlestick ดีกว่าเพราะว่า candlestick ตอนวันพุธที่ผ่านมาเนี่ยถือว่าค่อนข้างดีเลยนะครับลองสังเกตดูนะครับว่าตั้งแต่มันลงมาแรงๆเนี่ยเจอแท่งแดงยาวๆมาเนี่ย อันนี้คือแท่งเขียวที่ดีที่สุดละตั้งแต่มันปรับตัวลงมานะครับอ่าหลุดโลแล้วดึงกลับมาได้เร็วแล้วปิดที่ไฮของวันเนี่ยนะครับก็เลยเป็นภาพเชิงบวกสำหรับตัวของ CK เป้าหมายแรกนะครับก็แถวประมาณช่วง สิบเอ็ดจุดแปด ที่เส้น เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ ก่อนแต่แนวหลักเนี่ยคงเป็นแกลบมากกว่าช่วงประมาณ สิบสองจุดสาม ถึง สิบสองจุดหก สำหรับตัวของ CK แนวรับนะครับ สิบเอ็ดจุดสอง stop loss ถ้าเกิดต่ำกว่า สิบจุดหก สำหรับ CK นะครับ ตัวถัดมานะครับจะเป็นตัวของ CHG สำหรับ CHG เนี่ยจะเป็นเรื่องของ pattern นะครับอันนี้คือ descending triangle นะครับล่าสุดก็เริ่มจะ break out ขึ้นมาได้แล้วนะครับนอกจากจะ break out แล้วเนี่ยตัวของ indicator เนี่ยเหมือนว่าจะเป็นการทำ bullish divergence ขึ้นมาอีกนะครับสำหรับตัวของ CHG ดังนั้นก็มีทั้งสัญญาณบวกของ chart pattern แล้วก็สัญญาณบวกของ indicator เลยนะครับแนวรับก็คือประมาณช่วง หนึ่งจุดห้าสี่ stop loss ถ้าต่ำกว่า หนึ่งจุดสี่แปด เป้าหมายคือ หนึ่งจุดหกหนึ่ง แล้วก็ หนึ่งจุดเจ็ดสาม สำหรับ CHG ตัวถัดมานะครับก็จะเป็นตัวของ BTS นะครับตอนวันพุธเนี่ยนะครับเรามีการเปรียบเทียบให้ดูไปแล้วระหว่างตัว BTS กับตัวของ บี อี เอ็ม นะครับที่เราบอกวันพุธเนี่ยเราให้เล่นตัวของ บี อี เอ็ม ไปก่อนเพราะว่า บี อี เอ็ม เนี่ย candlestick มันกลับตัวชัดนะครับที่เราคุยกันไปว่ามันคือ bullish engulfing นะครับเราต้องเล่นตัวนี้ไปก่อนนะครับแล้วเวลามันขึ้นไปแรงแล้วเนี่ยนะครับเราค่อยมาเปลี่ยนมาแนะนำตัวที่มันยังไม่ค่อยขึ้นก็คือตัวของ BTS นั่นเองนะครับเพราะว่า BTS เนี่ย candle กลับตัวตอนวัน ก่อนหน้าเนี่ยมันไม่ได้กลับตัวดีมากนะครับแต่ก็ วันพุธเนี่ยก็ถือว่า candle ดีขึ้นนะครับจากหางด้านบนเนี่ยก็เริ่มเปลี่ยนเป็นหางด้านล่างแล้วนะครับและยังไม่ถึงเส้น ยี่สิบ เราก็เลยคิดว่ายังมี upside ในการขึ้นอยู่สำหรับ BTS แนวรับนะครับ สามจุดสี่สอง stop loss ถ้าเกิดต่ำกว่า สามจุดสามสี่ เป้าหมายคือ สามจุดเจ็ด แล้วก็ สามจุดแปด สำหรับตัวของ BTS นะครับ ตัวถัดมานะครับจะเป็นตัวของ BVG นะครับสำหรับตัวของ BVG เนี่ย Blue Venture เนี่ยก็ เป็นขาลงมานานแหละนะครับตั้งแต่ปลายปีที่แล้วเนี่ยก็ซึมยาวเลยนะครับ จนมาวันพุธที่ผ่านมาเริ่มเห็นแล้วว่ามันมีแรงซื้อกลับเข้ามาค่อนข้างแรงนะครับก็เลยทำให้เรามองว่าด้านบนเนี่ยมันมีแกลบอยู่ด้วยนะครับประมาณ หนึ่งจุด แปดห้า นะครับถ้ามันขึ้นมาปิดแกลบเนี่ยมันก็ยังมี upside ในการจะเร่งตัวขึ้นไปต่ออีกนะครับก็มอง target เนี่ย หนึ่งจุดแปดห้า แนวรับ หนึ่งจุดหกสี่ stop loss ถ้าเกิดต่ำกว่า หนึ่งจุดห้าหก สำหรับตัวของ BVG นะครับ ถัดมาก็จะเป็นตัวของ MEDEZE นะครับสำหรับตัว MEDEZE เนี่ยจะฟอร์มเป็น pattern สามเหลี่ยมเหมือนกันนะครับอ่า pattern เป็น descending triangle นะครับอาจจะต่างจาก CHG นิดนึงที่ว่าตัว CHG เนี่ยเหมือนว่าราคาเนี่ยเริ่มจะปิดเบรกมาละแต่ตัวของ MEDEZE เนี่ย ยังไม่ปิดเบรกแต่ว่ามันใกล้มากแล้วนะครับก็คือประมาณใกล้ๆตรง หกจุดแปดห้า เนี่ยถ้าเกิดปิดเบรกขึ้นมาได้เนี่ยก็จะเป็นการ confirm ภาพเชิงบวกสำหรับตัวของ MEDEZE นะครับเป้าหมายคือ เจ็ดจุดหนึ่งห้า และ เจ็ดจุดสี่ นะครับแนวรับ หกจุดเจ็ดห้า stop loss ถ้าเกิดต่ำกว่า หกจุดห้าศูนย์ สำหรับตัวของ MEDEZE นะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยตัวของ ADVICE นะครับ สำหรับ ADVICE ก็ซูมภาพออกมาดูเนี่ยจะเห็นว่าก่อนหน้านี้เนี่ย มันเป็นกรอบ sideway ตรงนี้อยู่ นะครับประมาณ ห้า บาทเป็นโซนของแนวต้าน อ่าเราก็เห็นว่าไอ้กรอบ sideway เนี่ยมันก็เบรกแล้วแหละนะครับวันที่เบรกคือวันนี้แต่มันเบรกค่อนข้างแรงแล้วมันเบรกแรงมันไปใกล้เส้นสองร้อยดังนั้นมันไม่ค่อยน่า follow ตาม แล้วมันขึ้นไปใกล้เส้นสองร้อยเนี่ยไม่ผ่านนะครับแล้วถอยกลับมาเนี่ยใกล้ๆตรงแนวเบรกเดิมคือแถวห้าบาทอีกครั้งหนึ่งเนี่ยมันก็เลยเป็นจังหวะในการกลับมาเล่นนะครับแนวรับก็แถวประมาณ อ่าห้าบาทหรือ ห้าจุดหนึ่ง เนี่ยก็ซื้อเก็งกำไรได้ มันก็มีโอกาสที่ราคาเนี่ยจะวกกลับมาทดสอบเส้น เอส เอ็ม เอ สองร้อยที่ ห้าจุดสี่ ครั้งหนึ่งแล้วถ้าเกิดเบรกได้เนี่ยนะครับรอบนี้จะเปิด upside ไปแถวประมาณ ห้าจุดแปด สำหรับตัว ADVICE นะครับส่วน stop loss นะครับอยู่ที่ประมาณ สี่จุดเก้าสี่ สำหรับ ADVICE นะครับ โอเคนี่ก็เป็นหุ้นแนะนำทั้งหมดนะครับวันนี้ก็ค่อนข้างจะหลากหลายสไตล์นะมีทั้งแนว breakout แนว mean reversion แล้วก็มีแนวของตัว pullback นะครับ โอเคเดี๋ยวเราก็มาต่อกันที่ตัวของคำถามนะครับสำหรับคำถามตัวแรกที่เข้ามาก็จะเป็นตัวของ Stecon นะครับ ก็ต้องเปรียบเทียบกันดูนะเพราะว่าตัวเมื่อกี้เราคุยกันไปว่ากลุ่มรับเหมาเนี่ยมันเข้าในโซนของมันออกจาก lagging ละมา improving ละ ที่เราเรียก CK เนี่ยเพราะว่าตัวของ Stecon เนี่ย อ่ามันมันอยู่ที่แนวรับก็จริงในตัวของ Stecon เนี่ยแต่ว่าตัวของ candlestick เนี่ย มันไม่ค่อยกลับตัวเท่าไหร่นะจะเห็นว่า candlestick ที่มันลงมาเนี่ยวันที่แปดก็เป็นแท่งแดงนะครับอ่าวันที่เก้าเนี่ยก็ปิด ปิดแบบไม่ได้มี candle สีเขียวเกิดขึ้นมานะครับคือมันเป็นโซนแนวรับแหละแต่ว่า candle ไม่กลับตัวมันก็เลยสัญญาณบวกยังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับแถว ห้าจุดเจ็ด ก็เป็นแนวรับส่วนแนวต้านก็ หกจุดสองห้า นะครับคือตอนนี้เราอาจจะชอบ CK มากกว่าเพราะว่า CK เนี่ยเราเห็น candlestick ที่มันกลับตัวชัดเจนนะครับ ส่วนตัวของ ดิฟ นะครับถามว่าราคาเหล่านี้ซื้อได้ไหมก็คงซื้อได้แหละนะครับเพราะว่าราคามันก็อยู่ใกล้ๆโซนแนวรับเนี่ยแหละประมาณช่วง เจ็ดจุดแปดห้า เจ็ดจุดเก้า ก็เป็นแนวรับนะครับส่วนแนวต้านก็คือเส้นสองร้อยวันที่ แปดจุดห้าศูนย์ สำหรับตัวของ ดิฟ นะครับ มาที่ตัวของ Amazon แปดสิบ นะครับ สำหรับตัวของ Amazon แปดสิบ เนี่ย เราก็จะเห็นว่าการขึ้นเนี่ยมันก็เป็นการขึ้นแบบ sideway up นะครับเป็นการขึ้นแบบ sideway up ช่วงนี้เนี่ยหุ้นสหรัฐเนี่ยมันทำ new high ขึ้นไปแต่ว่าโมเมนตัมมันอาจจะแบบ แผ่วๆนิดนึงนะครับเราคิดว่าหุ้นสหรัฐเวลาเล่นเนี่ยช่วงนี้ก็ต้องเล่นตอนย่อนะครับแนวต้านมันค่อนข้างจะใกล้นะอย่าง Amazon เนี่ย แปดสิบเนี่ยแนวต้าน หนึ่งจุดแปดเจ็ด นะครับส่วนแนวรับเนี่ย หนึ่งจุดเจ็ดสี่ นะครับก็ sideway up แต่ว่าช่วงนี้ก็เริ่มจะใกล้ตัวของ แนวต้านนะครับ ถัดมาเป็นตัวของ Ditto นะครับทุน สิบจุดสี่ ออกก่อนไหมไม่ออกนะครับตัว Ditto เนี่ย ยังมองเป็นการย่อเพื่อขึ้นได้อยู่เพราะว่าราคาเนี่ยถอยมาที่เส้น เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ แล้วมันก็ยังยืนได้ไม่หลุดนะครับยกเว้นมันจะหลุด เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ เนี่ยอันนี้ต้องออกก่อนแต่ถ้าเกิดไม่หลุดเนี่ยเรายังสามารถถือได้สำหรับตัวของ Ditto นะครับ มาที่ BTS นะ BTS เนี่ยเป็นหุ้นแนะนำตอนวันพุธที่ผ่านมานะครับแต่ก็ไม่ได้ปรับตัวขึ้นได้ดีไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่นะครับแต่ก็ไม่ได้แปลกอะไรนะครับคือเวลาเราดูหุ้นเนี่ยนะครับเราก็ต้องดูภาพเทียบกับเซตว่าเซตมันเป็นยังไงถ้าเกิดเราเห็นว่า เซตวันพุธเนี่ย candle มันก็เป็นอย่างเงี้ยนะครับส่วน BTS เนี่ย candle มันก็เป็นอย่างเงี้ยนะครับมันก็แปลว่ามันไม่ได้แปลกอะไรก็ก็แบบแบบเดียวกันนะครับแต่ concept ก็ยังเหมือนเดิมแหละว่าเราก็ยัง call การ rebound ด้วย pattern ของ อาร์ เอส ไอ ที่เกิด bullish divergence เหมือนเดิมก็โซน ยี่สิบ คือแนวรับส่วนแนวต้านคือมัน ยี่สิบจุดหก สำหรับตัว BTS นะครับเปรียบเทียบไปดูนิดนึงแล้วกันว่าตอนนี้นะครับกลุ่มโรงพยาบาลเนี่ยโรงพยาบาลขนาดใหญ่อย่าง บี เอช นะครับ BTS เนี่ยถ้าไปเปรียบเทียบเนี่ยผมอาจจะชอบ พวก ตัวที่มันไม่ได้ใหญ่มากกว่านะครับอย่างตัวของ CHG เนี่ยนะครับหรือตัวของ บี ซี เอช เนี่ยนะครับมันจะเป็น pattern มันจะเป็นการ form pattern ลักษณะของสามเหลี่ยมเกิดขึ้นมาละดังนั้นพวกสามเหลี่ยมเนี่ยมันก็จะถ้ามันเบรกมันน่าจะขึ้นได้ก่อนนะครับแต่ บี ซี เอช เนี่ยยังไม่ค่อยเบรกหรอกแต่ว่าตัวของ CHG เนี่ยนะครับน่าจะเป็นตัวที่เบรกนำขึ้นมาก่อนนะครับอันนี้ก็เราก็พยายาม จะไล่ลำดับมาให้ดูแหละว่าตัวไหนมันแข็งกว่าตัวไหนมันอ่อนกว่านะครับ มาที่ตัวของ Syntec นะครับ Syntec ช่วงนี้ก็ อาจจะนิ่งๆนะครับ แนวต้านก็คง หนึ่ง หนึ่งจุดเจ็ดสาม นะครับแนวรับคือเส้นสองร้อยที่ หนึ่งจุดหก นะครับก็คงต้องมอง sideway สำหรับตัว Syntec นะครับไม่ได้มีอะไรเท่าไหร่ ถัดมาเป็นตัวของ HANA นะครับ HANA ก็ผันผวนมากนะในช่วงที่ผ่านมานะครับ อ่าเปิด gap ลงนะครับขึ้นมาปิด gap นะครับแล้วก็แล้วก็ถอยลงมาใหม่นะครับ แนวโน้มตอนนี้มันก็กึ่งระหว่าง sideway ถึง sideway up แหละนะครับ key สำคัญในแนวรับคือเส้น เอส เอ็ม เอ ยี่สิบนะเห็นว่าช่วงนี้เราใช้ เอส เอ็ม เอ ยี่สิบเนี่ยเป็นเป็นแนวรับของหุ้นหลายๆตัวนะครับส่วน HANA แนวต้านคงแถวประมาณใกล้ๆตรงยี่สิบสองนะครับก็ กรอบประมาณนี้นะครับกรอบกว้างหน่อยแนวรับประมาณ สิบเก้าจุดสอง ส่วนแนวต้านก็ ยี่สิบสองสำหรับตัวของ อ่า HANA นะครับ มาที่ EGCO นะครับสำหรับ EGCO EGCO เนี่ย เอ่อ EGCO เนี่ยตอนนี้มันก็ก้ำกึ่งนิดนึงนะครับคือเอ่อ ราคาเนี่ย มันก็ไม่หลุดแนวรับที่หนึ่งร้อยบาทนะครับที่ผมบอกว่าก้ำกึ่งเนี่ย คือเราจะมองเป็น sideway down ก็ได้แหละ หรือเราจะมองเป็น pattern สามเหลี่ยมก็ได้สมมติถามมาก็น่าจะ น่าจะอยากได้สัญญาณซื้อมากกว่าคือถ้าเกิดใครมองเป็นสัญญาณซื้อเนี่ยเราจะมองเป็น pattern แบบนี้นะครับคล้ายๆตัว สามเหลี่ยมนะครับเป็นลักษณะของ descending triangle นะครับคือ key สำคัญของ EGCO เนี่ยถ้ามันจะขึ้นเนี่ยผมว่าต้อง break ประมาณหนึ่งร้อยสี่ไปได้ถ้า break หนึ่งร้อยสี่ได้เนี่ยมันก็จะมีเป้าหมายแถวประมาณช่วงหนึ่งร้อยเก้า หนึ่งร้อยสิบสำหรับตัวของ EGCO นะครับเป็นเป็นสามเหลี่ยมลักษณะของ descending triangle นะครับอาจจะรอเล่นแบบเบรกมากกว่านะครับอาจจะไม่ได้ใช้เรื่องของแนวรับแนวต้านเท่าไหร่นะครับ ส่วน แอล ที เอส นะครับเราคุยไปแล้วนะครับว่า ถ้าช่วงนี้เนี่ยเราเห็นหุ้นตัวไหนเนี่ยเจอแรงขายมาแรงๆเนี่ยนะครับอย่าไปสวนนะครับเนี่ยกลยุทธ์อันนี้ใช้ได้ดีมากในช่วง ปีถึงสองปีที่ผ่านมานะครับเจอแท่งแดงยาวเนี่ย ไม่ไปสวนเนี่ยนะครับโอกาสรอดเนี่ยก็ เจ็ดสิบเจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยล่ะนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยเวลาเจอแท่งแดงยาวเนี่ย มันมักจะมีแรงขายมาต่อเนื่องนะครับเราก็ต้องรอจนกว่ามันจะมีสัญญาณการกลับตัวนะครับอย่าง แอล ที เอส เนี่ย ตอนรอบที่แล้วเนี่ยที่เราแบบให้เล่นกลับตัวไปบ้างเนี่ยก็จะมีตรงนี้นะครับที่แบบหลุดโลไปก่อนนะครับเริ่มกลับขึ้นมายืนเหนือโลที่มันหลุดได้เนี่ยเกิน สี่จุดหก ได้เงี้ยเราก็เล่นได้ไปแถวห้าบาทนะครับแต่เวลาลงมาใหม่อย่างเงี้ยนะครับหลุด เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ เจอแท่งแดงยาวๆนะครับ candle ยังไม่กลับตัวเนี่ยอาจจะต้องรออีกแป๊บหนึ่งนะครับใกล้ๆสี่บาทเนี่ยค่อยไปดูกันอีกทีหนึ่งว่ารอบนี้เนี่ยมันมันก็รอ set up divergence อยู่แหละแต่เราแค่รอ candle กลับตัวนะครับคือช่วงนี้หลักในการเล่นเนี่ย ตัวที่ลงมาแรงๆเนี่ยต้องแบบใจเย็นนิดนึงนะครับคืออย่าเพิ่งรีบไปซื้อสวนนะครับรอแนวรับรอการกลับตัวนะครับแล้วค่อยเล่นนะครับตอนนี้ก็รอแป๊บหนึ่งก่อนสำหรับตัว แอล ที เอส นะครับ มาที่ เอส ที พี ไอ นะ เอส ที พี ไอ เริ่มมีการ ย่อตัวลงมานะครับ ในภาพรวมเนี่ย มันก็จะมีความขัดแย้งกันนิดนึงก็คือว่าเราเห็น divergence ในตัว อาร์ เอส ไอ นะครับ แต่เราก็จะเห็นว่า มันมี golden cross ตรงนี้นะครับเอาไงดีนะครับสัญญาณลบจาก อาร์ เอส ไอ กับสัญญาณบวกจาก golden cross นะครับเชื่ออะไรดีนะครับน้ำหนักโดยรวมเนี่ยเราต้องเชื่อ golden cross มากกว่าเพราะ golden cross มันนานๆทีเกิดนะไม่ได้เหมือนกับพวก divergence มันก็เกิดเป็นระยะระยะแหละนะครับดังนั้นเราคงต้องมองว่าแถวประมาณช่วง สามจุดเจ็ด เนี่ย สามจุดเจ็ดหก เนี่ยนะครับเป็นโซนของแนวรับนะครับก็อย่างน้อยก็เป็นเป็นจุดในการซื้อเก็งกำไรได้แหละนะครับ ถ้าปรับตัวขึ้นเนี่ยก็ขึ้นไปน่าทำ higher high ได้ถ้าเกิดเส้น เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ รับอยู่นะครับสำหรับตัวของ เอส ที พี ไอ มาที่ บาบาแปดสิบนะครับบาบาแปดสิบเนี่ย ราคาเนี่ยตอนนี้หลุดเส้น สองร้อยลงมาก็อาจจะยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับเพราะว่าถ้าหุ้นมันจะขึ้นเนี่ยนะครับเส้น เอส เอ็ม เอ สองร้อยเนี่ยมันก็ ไม่ควรจะหลุดนะครับแต่ก็ต้องดูก่อนอีกแป๊บนึงแหละเพราะว่ารอบที่แล้วเนี่ยหลุด เอส เอ็ม เอ สองร้อยของบาบาแปดสิบเนี่ยก็ไม่ใช่การหลุดจริงก็เป็นการหลุดหลอกก็คือหลุดไปประมาณเกือบเกือบเดือนนะครับแล้วเวลากลับมี เอส เอ็ม เอ สองร้อยได้ก็พุ่งแรงเลย ตอนนี้ก็หลุดหลุดมาเนี่ยประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับเราอาจจะรอก่อนก็ได้ว่าถ้ากลับมี เอส เอ็ม เอ สองร้อยได้อีกทีเมื่อไหร่เนี่ยตัวบาบาแปดสิบก็จะเป็นจังหวะในการเข้าไปเล่นนะครับ มาที่ ซี พี โอ นะครับ ซี พี โอ ก็แถวมา สี่สิบสี่จุดห้า ก็รับได้แหละนะครับเป้าหมายคือการปิดแกลบที่ สี่สิบหกจุดห้าศูนย์ นะครับเราก็ไม่ได้มองแนวต้านเยอะนะครับ ซี พี โอ ก็มองเป็นกรอบแบบอ่าเป็นเป็นการเล่นแบบสั้นๆมากกว่าเพื่อปิดแกลบนะครับคือเล่นเล่น ซี พี โอ เนี่ยหวังเยอะไม่ค่อยได้นะครับ มาที่ตัว เอส ซี จี พี นะครับ เอส ซี จี พี เนี่ยก่อนหน้านี้นะครับมันก็มีความพยายามที่จะ break รูปแบบของ bull flag ขึ้นไปนะครับแต่ขึ้นไปก็ไม่ถึงเส้นสองร้อยโดนขายกลับลงมาก่อนแต่ตรงแถวเนี้ยก็คงมองเป็นโซนแนวรับแหละว่ามันเป็นจุด break out นะประมาณ สิบหกจุดห้า ก็จะเป็นแนวรับส่วนแนวต้านก็ สิบแปด แล้วก็ สิบเก้า บาทตามลำดับแต่ถ้าเกิดต่ำกว่า สิบหก บาท stop loss ทิ้งสำหรับ เอส ซี จี พี นะครับอันนี้ก็ถือว่า ย่อลงมาเนี่ยก็รับได้ มาที่ตัว ไอ ทู นะครับ ไอ ทู ก็ปรับตัวขึ้นนะครับแต่ตัวนี้มันขึ้นแล้วมันปิดแกลบที่หนึ่งบาทไปแล้วก็แปลว่าตรงนี้อาจจะไม่มีจังหวะอะไรให้เล่นนะครับก็ต้องรอกลับย่อมาใหม่ ศูนย์จุดแปดสาม เนี่ยถึงจะรับใหม่แล้วก็แนวต้านก็หนึ่งบาทเหมือนเดิมสำหรับตัวของ ไอ ทู นะครับ มาที่ Beauty กันนะ Beauty เนี่ยผมขอดูแป๊บนึงผมไม่ได้ดู Beauty มา สักระยะหนึ่งนะครับก็เส้นสองร้อยเนี่ยยังไม่ผ่านนะครับจะเห็นว่าทดสอบเส้นสองร้อยมา สองรอบไม่ผ่าน ตอนนี้นะครับคงต้องรอ pattern แหละนะครับผมว่า อาจจะเป็น pattern นี้นะครับอาจจะเป็น descending ตรงนี้ แต่ก็คิดว่าไม่ได้เบรกเร็วนะครับก็ถ้าเป็น descending เนี่ยอาจจะฟอร์มอีกแป๊บหนึ่งนะแล้วค่อยไปลุ้นแบบ กลางหรือปลายสัปดาห์หน้าเนี่ยค่อยเบรกเพราะว่าสามเหลี่ยมเราชอบมันเบรกที่ปลายปลายนะตรงนี้มัน มันเป็นกึ่งกลางกึ่งปลายแล้วสำหรับ beauty ก็รอแป๊บหนึ่งแล้วกันถ้าเบรกด้านบนเนี่ยค่อยเล่นเก็งกำไรนะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วย เอส ซี จี ดี นะครับ เอส ซี จี ดี ตอนนี้มีการ ย่อตัวลงมานะครับก่อนหน้านี้ก็คือฟื้นแหละนะครับมีการฟื้นขึ้นไปตอนนี้ย่อมา เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ นะครับปกติย่อ เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ เนี่ยมันก็คงมองเป็นโซนของแนวรับแหละนะครับอย่างรอบล่าสุดเนี่ย เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ ก็คือเวลาฟื้นนะครับฟื้นมาเสร็จ เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ ย่อมาเนี่ยเริ่มยืนได้ก็ขึ้นไปขาหนึ่งนะครับอันนี้ก็ย่อแถว เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ ก็ดูเหมือนว่าพอลุ้นยืนได้แหละนะครับก็คือ candle เริ่มสีเขียวแล้วแต่จะจุดติก็ติได้นิดนึงก็คือ slope มันดูเป็นเชิงลบหน่อยแต่ก็ไม่อยากจะติมากเพราะว่ารอบที่แล้ว slope มันก็เป็นเชิงลบเหมือนกันแล้วมันก็ มันก็ยืนได้นะครับเราก็เลยคิดว่าโอเคก็ถือว่าเล่นได้แหละเพราะ candle ก็กลับตัวละไอ้ slope รอบที่แล้วมันก็เป็นเชิงลบหน่อยแต่มันก็ยังฟื้นได้ก็เลยมองเป็นจังหวะเล่นแหละก็ สามจุดหกแปด ก็เป็นแนวรับนะครับ ส่วนแนวต้านเนี่ยก็คงต้องมองไกลขึ้นนะครับก็คงต้องมองมาแถวประมาณช่วง สามจุดเก้า ถึง สี่ บาทสำหรับ เอส ซี จี ดี โอเคนะครับวันนี้ก็จบประมาณเท่านี้นะอย่าลืมภาพใหญ่นะว่าภาพเป็นภาพลายสามสิบนาทีเป็นสามเหลี่ยมนะเป็น descending ถ้าเกิดวันนี้ break ลงก็อาจจะแบบเบาไม้เบามือแล้วก็ค่อยไปรอเล่นสัปดาห์หน้าก็ได้นะครับ อ่าโอเควันนี้ก็จบประมาณเท่านี้นะครับเดี๋ยวรอช่วงถัดไปก็เป็นนักวิเคราะห์พื้นฐานนะครับสวัสดีครับ
แฟนเพจหยวนต้าที่รับชมผ่านทาง YouTube อย่าลืมกดไลค์เพื่อให้กำลังใจพร้อมกับกดปุ่ม Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ สำหรับแฟนเพจหยวนต้าที่รับชมผ่านทาง Facebook อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารสำคัญจากทางเรา และที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่ม See First เพื่อรับการแจ้งเตือนนะคะ